เครื่องในใต้น้ำใส่สมุนไพรนะครับ สูตรของครัวรัฐฉานนะครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแหมแล้วครับผม นี่ นี่จำได้ก็ครับ จากคลิปที่แล้วครับคุณผู้ชม วันนี้จะทำเป็นเครื่องในใต้น้ำนะครับ ลองใส่สมุนไพรด้วย มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็เช่นเคยนะครับผม มีเกลือ ชูรส แล้วก็พริกแดงนะครับ ตามด้วยข้าวมิ้นนะครับผม อันนี้มิ้นสดก็มีนะครับ มิ้นอ่อน แล้วก็ข่า ขิง ตะไคร้ ต้นหอม ผักชี ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ กระเทียม พริก วันนี้ครัวรัฐฉานใช้พริกสดนะครับ ตามด้วยน้ำมันนะครับ นี่ วันนี้จะทำเป็นเครื่องในใต้น้ำใส่สมุนไพรนะครับผม ตอนแรกเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ เกลือลงไปก่อน พริกก่อนนะครับ ไปค่ะ เหมือนไอ้เห็ด อย่างก็พวกเนื้อหมูเติมน้ำมันฮาฮานะ มันจะกะกินเติมน้ำหมดนะ กินน้ำหมดก็ เครื่องปรุงอะนะ เห็ดอันนี้แก้มนะครับเว้ย เจียวป่วยดีนะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ อ้าว นี่ ตามด้วยกระเทียม วันนี้ก็ฝนตกวันค่ำอีกแล้วครับคุณผู้ชม ทำข้างนอกไม่ได้อีกแล้วครับ ด้วยข้าวมิ้นอ่อนนะครับ แล้วก็ข่า แล้วก็ขิงนะครับ ขิงก็ใช้ขิงอ่อน ช่วงนี้ขิงอ่อนเยอะครับ หน้าฝน ตะไคร้นะครับ สมุนไพรล้วนๆ นะครับ หนักผักชีด้วยนะครับ นี่ครับผม ใส่รากผักชีด้วยนะครับ เอาละครับ ประมาณนี้แหละครับผม เอาละครับ ต่อไปก็หั่นเครื่องในก่อนนะครับ นี่กระเพาะนะครับ เหลือจากคลิปที่แล้วครับ ที่ครัวรัฐฉานอุบใส่สมุนไพรนะครับ วันนี้จะทำเป็นเครื่องในใต้น้ำนะครับ ที่จะเปื่อย ตับนะครับ ด้วยนี่ครับผมหัวใจนะครับ ไส้นะครับ นี่จะเป็นไส้อ่อนนะครับ นี่เป็นไส้ใหญ่มากนะครับ เอาละประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนนะครับผม เอาละครับต่อไปก็เป็นการปรุงเครื่องแล้วนะครับนี่ วันนี้จะทำเป็น นี่อย่างก็เครื่องในใต้น้ำใส่สมุนไพรนะครับสูตรของโคราชานะครับผม ใส่เครื่องในลงไปแล้ว ด้วยสมุนไพรนะครับนี่โคราชาตำมาแล้ว แล้วก็นี่ครับผมตะไคร้แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ข้าวมิ้น พริกแดงครับ ใส่ไปพริกแดง ผงนัวครับชูรสเกลือนะครับ ตามด้วยน้ำมัน ทำเครื่องในใต้น้ำนะครับฝนก็ตก โอ้เยอะมากเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็ทำไปรอบหนึ่งละคนละสารซื้อมา2 โลนะครับ2 กิโล นี่ใกล้ๆ โอ้ วางหม้อแล้วนะครับ วางลงไป ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ น้ำนี่ต้องหมั่นเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันถ้าเราปล่อยน้ำมันร้อนมันไม่ได้นะครับ ข้างล่างมันจะไหม้ มันจะกินไม่ได้นะครับ เอาละ ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับน้ำร้อนแล้ว ก็ อยู่ใกล้เนอะขอนะ <laughs> ร้อนร้อน นี่โชกกระเพอะไรเดี๋ยวเนี่ยดูควันเนอะออกควันเนอะอ๋อ ดู ไม่ต้องให้มันร้อนเกินนะครับข้างบนนี่เดี๋ยว ข้างล่างมันจะแห้งนะครับใส่น้ำลงไปอีก ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับค่อยมาดู นี่ก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง เอาละครับผม ทิ้งไว้ก่อน ครับขอเป็นน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำร้อนอีกแล้ว ได้กิน ดูกล้องอยู่ใกล้เลยกล้องเลย มีทรงกระเพได้เลยเนี่ย <laughs> เอาละครับ มาดูกันนะครับ ว่าสุกหรือยัง ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมง ดู เอาเมียน้อยเหรอ แล้วก็นี่ท้อง อันนี้หมูกระทะ อันนี้หม่าล่า นี่สุกี้ <laughs> หนึ่ง สอง สาม โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วครับ เดี๋ยว เครื่องในใต้น้ำสมุนไพร นี่ น่ากินไหมครับผม โอ้โห ใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้วนะครับ นี่ก็ใส่ใกล้ๆ นี่แหละ ใส่แบบนี้เลย จะได้มีกลิ่นหอม มาแล้ว ตักแล้วนะครับ นี่ โอ้โห เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้ว เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้ว นี่ครับผม หัวใจมันนะครับ เนียนๆ เลย นี่ ร้อนอยู่เลย นุ่มครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอม ถ้าเราทำเป็นเครื่องในใต้น้ำนี่นะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำ เราใส่แบบนี้แหละ มันจะเปื่อย แต่แล้วเราต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำนะครับ อย่าให้น้ำมันร้อนนะครับ ชุดนี้อร่อยมากนะครับผม มาครับ มาครับ กินด้วยกันครับผม นี่ยังอ่ะลูก แมวก็จะกินแน่ละ จับนะ ไปหันของของห้องมั้ง เฮ็ดเครื่องในใต้น้ำมันว่าหั่นนะ นี่ตัวขนาดหวานเปียกใจเขาก็มีนะ มากันเนาะ มันข้าวถัง มันข้าวถัง มันข้าวกันข้าวก็ เอาคำ ทำแบบนี้มันเปื่อยแล้วครับคุณผู้ชม ไม่อยากครับ อร่อยมาก หากคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนรักฉันด้วยนะครับสวัสดีครับ